ทุกคนวันนี้ผมก็ได้เจอเว็บไซต์ที่เหมือนกับ Dark Web ชื่อว่า Light Web นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็อยากเลี้ยงสัตว์มากเลยนะครับ ผมก็เลยไปดูหมวดหมู่สัตว์ ซึ่งผมก็ได้เลือกหมวดหมู่ที่ชื่อว่าสุนัขนั่นเองนะครับ หรือหมานั่นแหละครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาดูกันว่า ในหมวดหมู่สุนัขจะมีหมาสายพันธุ์ไหนบ้าง งั้นไปดูกันเลย ตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่หน้าที่จะสั่งซื้อสุนัขในแต่ละสายพันธุ์ได้แล้วนะครับ งั้นเราก็มาดูกันเลยว่าจะมีสายพันธุ์ไหนให้เราสั่งซื้อบ้าง มาอย่าไว้ใจมัน ทำไมอ่ะ มันก็น่ารักจะตายเนี่ย ดูนะทุกคน น่ารักจะตาย อย่าไปไว้ใจมันทำไม มา 1หมาสามคิง วู้ดูดิ 2หมาปีศาจ โอ้โห มีขาวด้วยนะทุกคน ดูดิ 3หมาเพลิงเท้าอ่ะ ดูทุกคน ดู โอ้โห มีแบบเท้าเป็นเพลิงอ่ะ 4หมาสามนอนตลอด โอ้โห นอนจริงดูดิ หันตัวหนึ่งหันมามองกล้องด้วย งั้นเราเลือกหมาพันธุ์อะไรดีอ่ะ หมาสามคิงละกัน คลิกเลย หมาสามคิง เป็นหมาที่มี3ตัวในแก๊ง กะทิ กระเทียมและฮังเล ถ้าต้องการสั่งซื้อติดต่อได้ที่อีเมลนี้ โอเค งั้นเราก็ติดต่อไปที่อีเมลนี้เลยละกัน ครับ ตอนนี้ผมก็ได้สั่งซื้อหมาสามคิงมาจาก LIGHT WEB ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทาง LIGHT WEB บอกมาว่าอีก15นาทีจะส่ง location มาให้นะครับงั้นเราตัดมาตอนถึง15นาทีเลยครับ นี้ก็ครบ15นาทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทาง LIGHT WEB จะส่ง location ที่ไหนมา งั้นเราก็ไปดูกันเลย ที่นี่หรอที่ทาง LIGHT WEB ส่งมา งั้นเราขึ้นไปดูในบ้านกันเถอะว่ามันยังมีหมาสามคิงที่เราสั่งไว้หรือเปล่า ตรงเท้าก่อนเอาล่ะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้อยู่ในห้องที่มีสุนัขในที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูกันว่าสุนัขแต่ละตัวน่าจะเป็นยังไงบ้าง เรามาดูกันเลย เขาบอกว่าตัวสีขาวมาก ขาวเยอะกว่าก็คือกะทิ นี่ไงกะทิ นี่เลยนะกะทิ โอเค ส่วนตัวที่มันเป็นดำขาวเขาบอกว่ามันเป็นกระเทียมนะ ดูกันว่ากระเทียมเป็นยังไงนี่เหรอกระเทียม โอ้โห ตัวเล็กมากเลยอะถ้าดูในชีวิตจริงนะทุกคน เขาบอกว่าตัวฮังเลคือตัวที่อ้วนๆนิดนึง แล้วก็มีขนสีน้ำตาลแตกต่างคนอื่น นี่ไงฮังเลเนี่ยกับกะทิ เล่นกับกะทิดีกว่า ฮังเลด้วยกระเทียมมันนี่มากระเทียมกระเทียม กะทิก็เล่นแต่กับ นะ ฮังเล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  มันเงียบมากเลยตัวเนี้ย มันน่ารักมากมันเรียบร้อยมากเลย กะทิทำอะไรอ่ะกะทิ กะทิ เราอยากเล่นกับมันมากเลย ฮัลโหล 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 เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรเอ้ยเอ้ยมันไล่ตามเอ้ยเอ้ยเอ้ย